ไปทางโลกุตระใจใจก็จะถูกแค่ความหลงของใจอยู่ไม่รู้จะจบสิ้นได้ สนิมใจก็คือกิเลสสนิมภายนอกก็ออกมาจากธาตุเหล็กธาตุดินก็ว่าเพราะเป็นของแข็งใจไม่ขัดเกลาสนิมออกจากตนก็ไม่รู้ว่าจะให้ของภายนอกอะไรมาขัดสีให้ไม่มีหนทางเลยใจไม่ปฏิบัติใจใจก็ปล่อยให้สนิมใจคือกิเลสทรงมีอิทธิพลมีอำนาจสูงขึ้นสูงขึ้นบวกคูณพูนทวีขึ้นเหมือนพูนดินก็ว่า พูดไปไหนไหนก็ใจเป็นผู้พูดเขียนไปไหนไหนก็ใจเป็นผู้เขียนอ่านไปไหนไหนก็ใจเป็นผู้อ่านฟังไปไหนไหนก็ใจเป็นผู้ฟังคนตายแล้ววิญญาณไม่ได้อยู่ที่ศพพูดเขียนอ่านฟังไม่ได้ใจอันเดียวเที่ยวก่อคุณก่อโทษให้ตนเองแบบวนเวียน เหตุนี้พระนิพพานธรรมจึงปล่อยวางใจข้ามไปเสียไม่มีท่านผู้ใดมายึดถือเอาใจเป็นตนตนเป็นใจดังที่เคยหลงมาก็จบปัญหาของใจไปในตัวและก็ไม่กลัวว่าจะหลงใจทิ้งทั้งเหล็กทิ้งทั้งสนิมแล้วเหล็กจะมาจากประตูใดสนิมจะมาจากประตูใดก็ต้องจบกันเหตุเหตุผลผลของใจก็ดีว่างว่างเว่งเว่งของใจก็ดีทรงมีอยู่ในตัว ใจก็มิได้สำคัญว่าตนเป็นใจใจเป็นตนเป็นต้นเหตุของใจพืชของใจกรรมของใจผลของเหตุผลของพืชผลของกรรมแห่งใจก็จบกันแม้จะกลายเป็นอันละเอียดจนไม่มีท่านผู้ใดเข้าไปมั่นหมายสลายอุปาทานทั้งสิ้นทั้งผู้รู้และไม่รู้ก็ไม่มีอันใดเข้าไปเป็นเจ้าเป็นจอมศูนย์และไม่ศูนย์ก็ไม่มีใครเข้าไปเป็นเจ้าเป็นจอมว่า สมมุติและวิมุตติท่านผู้พ้นไปแล้วไม่ติดอยู่ในสมมุติและวิมุตติไม่ติดอยู่ในสังขารและวิสังขารพระนิพพานก็ว่าแต่ไม่สำคัญอยู่ในนิพพานอีกอันตัวตนเราเขาก็สลัดคืนอยู่ในตัวไม่ได้ใช้กิริยาสลัดเลยถ้าใช้กิริยาสลัดอยู่ก็เป็นเหตุเป็นกรรมเป็นวิบากผลของกรรมก็วนเวียนอยู่ทั้งเหตุและผลไม่จบ บรรดานักปฏิบัติเป็นส่วนมากมักจะหลงสำคัญตัวว่าเป็นนั่นเป็นนี่เสมอเสมอโดยมิรู้ตัวเพราะเหตุว่าสติปัญญายังอ่อนไม่สามารถจะรู้เท่าทันความหลงของเจ้าตัวคือกิเลสอันละเอียดได้โดยง่ายก็เลยกลายเป็นเจ้าทิฏฐิมานะอันละเอียดแฝงอยู่ญาณว่าเบื่อหน่ายคลายหลุดพ้นยังตอบตนไม่ได้ขนาดแจ่มแจ้งกระจ่างบางคราวก็สงสัยว่าตนพ้นโดยสิ้นเชิงไปแล้วไม่เหลือก็มี นักปฏิบัติควรระวังให้ดีในตอนนี้อย่ารีบคิดตัวเป็นพระอรหันต์ปลอมเดี๋ยวจะขายหน้าในยามมรณภาพแล้วถูกเพลิงเผาเสร็จแล้วอัฐิธาตุไม่มีแปลกเลยเป็นกระดูกธรรมดาแต่คงขาวบ้างเพราะอำนาจฌานและอำนาจวิปัสสนาภาวนาแต่ก็ยังดีกว่าไม่สนใจปฏิบัติธรรมเลยอักโขสำคัญตัวว่าเป็นพระอรหันต์แต่เข้าใจผิดไม่เป็นโทษในทางพระวินัยอย่าสำคัญดีกว่าเลยจะเป็นอุปาทาน พระอรหันต์แท้ๆแล้วเป็นของหาได้ยากในโลกคำว่าโลกโลกแล้วมันก็มีแต่สังขารและกองทุกข์แต่ความจริงแล้วตนต้องทำตนทำใจให้เป็นพระอรหันต์เสียก่อนจึงจะรู้รสชาติของพระอรหันต์มิฉะนั้นแล้วจะหนักไปในทางคาดคะเนและเดาด้นเป็นส่วนมาก ด้านกำลังปฏิบัติอยู่ที่ยังไม่หลุดพ้นโดยสิ้นเชิงในพระพุทธศาสนาต่างก็มักจะสำคัญว่าตนถูกตนดีกว่าเพื่อนทั้งนั้นเป็นส่วนมากไม่ค่อยจะลงกันได้ภายในใจได้สนิทเป็นส่วนมากนี่เป็นเพราะเหตุอะไรกันแน่หนอจงอธิบายให้สมเหตุผลบ้างเถิด ตอบมีหลายประเภทไม่สามารถจะพรรณนาให้ครบได้ประเภทที่ทรงมานะถือตัวจัดประเภทที่ลบหลู่ดูหมิ่นประมาทและอิจฉาตาร้อนถูกโกรธโอ้อวดหัวดื้อแข่งดีมายาสาไถเหล่านี้ก็มักจะไม่ลงคนลงคำก็มักจะยืนยันแกมโทสะและก็ขึ้นอยู่กับกิเลสมากน้อยแต่ละลายของบุคคลกิเลสมากก็ทรงมานะเก้าข้อนั้นจัดมาก ผู้พอใจพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาให้กลมกลืนเป็นเป้าอันเดียวกันพร้อมกับลมออกเข้าอยู่ไม่ค่อยขาดสายก็ต้องหายสงสัยในสัพพโลกทั้งปวงได้โดยแท้ไม่กบฏคืนผู้ที่จะมาหลอกลวงไปทางอื่นด้วยการให้ทรัพย์สินทางวัตถุภายนอกเพื่อให้คลายความเลื่อมใสในมรรคผลนิพพานนั้นก็ดีเพื่อให้ลืมใจลืมธรรมลืมตนลืมตัวนั้นก็ดีย่อมเป็นไปไม่ได้เป็นอันขาดเพราะถึงธรรมะที่ทรงอำนาจในธรรมะแข็งแกร่งแล้วข้ามปุถุชนคนหนาไปคนละฟากฝั่งแล้ว การนอนใจในโลกทั้งปวงในทางพระวินัยและพระสูตรคือสูตรตาสูตรหูสูตรจมูกสูตรลิ้นสูตรกายสูตรใจเป็นหัวหน้าสูตรในทางปรมัตถ์และก็สูตรรูปสูตรนามอีกที่เรียกว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณโลกภายนอกโลกรูปโลกเสียงโลกกลิ่นโลกรสโลกโผฏฐัพพะโลกธรรมารมณ์ที่นี้โลกอดีตโลกอนาคตโลกปัจจุบันแต่อาศัยโลกปัจจุบันธรรมะปัจจุบันจิตปัจจุบันธาตุปัจจุบันอินทรีย์ปัจจุบันเป็นตัวศีลสมาธิปัญญาปฏิบัติไปเป็นชั้นๆจนจบกิจของพระพุทธศาสนาตามสังฆจรยา ถ้าหากว่านอนใจในโลกทั้งหลายที่เรียกว่าโลกภายในมีตาเป็นต้นโลกภายนอกมีรูปเป็นต้นโลกอดีตโลกอนาคตโลกปัจจุบันก็ดีถ้ายังไม่มีสัมมาวิมุตติสัมมาญาณะอันถ่องแท้แน่นอนสิ้นเชิงแล้วยังนอนใจหรือวิสาสะอยู่ ก็ตกอยู่ในอู่นอนหลุมฐานหลุมเพลิงฐานไฟเราดีๆนี่เอง ผู้รู้เกิดดับเป็นหรือไม่ ตอบว่าเกิดดับเป็นอันละเอียดมากจะว่าภพชาติอันละเอียดก็ได้ไม่ผิดเลยแต่ก็ขึ้นอยู่กับไอ้กิเลสที่ไปยึดถือเอาเป็นเจ้าของถ้าไม่มีไอ้กิเลสไปยึดถือเอาเป็นเจ้าของแล้วจะกล่าวตูว่าเป็นภพเป็นชาติอันละเอียดไม่ได้ถ้าฝืนกล่าวตูก็กล่าวตูแบบลำเอียงแต่จะฝืนไปโต้เถียงเคียงงอนกับสารปัจจัตตังแท้นั้นไม่ได้เรียกว่าสู้ข้อต่อครูเปรียบเหมือนช่างก่อสร้างถ้าตั้งเสาหย่อนดิ่งลงลูกดิ่งทานลมพัดได้ไม่ไหวไปมาจะเถียงดิ่งว่าไม่ตรงก็ไม่ได้อีกจะเถียงระดับน้ำในด้านต่ำทางใดสูงทางไหนก็ไม่ได้อีกนี่หมายความว่าดิ่งและระดับน้ำสมบูรณ์ไม่เสีย และคำว่าปัจจัตตังก็หมายเอาปัจจัตตังจริงไม่ใช่ปัจจัตตังปลอมเป็นปัจจัตตังตามธรรมาธิปไตยแท้เว้นอัตตาธิปไตยและโลกาธิปไตยเสียเพราะไม่สมบูรณ์ในธรรม หันคืนมาปรารภเรื่องวัตถุปัจจัยสี่ที่มีในทางที่ชอบและไม่ชอบที่มีมาในทางที่ชอบนั้นจะมีน้อยและมากก็มอบให้เป็นวาสนาบารมีของพระพุทธศาสนาไปเสียเมื่อได้มากก็จะไม่ทะนงตัวเมื่อได้น้อยก็จะไม่พลอยเสียใจและความขี้หึงกันและเย้ยหยันกันก็จะไม่มีเป็นการรู้เท่ากิเลสไปในตัว ส่วนที่ได้มาในทางที่ไม่ชอบนั้นก็มีนโยบายอเนกปริยายพระบรมศาสดาอธิบายไว้ในพระวินัยบริบูรณ์แล้ว เอาพูดนิดหน่อยก็ได้พอไม่เสียเที่ยว ผู้ขอเมื่อได้ก็เป็นที่พอใจของผู้ขอแต่ไม่พอใจของผู้ถูกขอ ผู้ถูกขอเมื่อไม่ให้ก็ไม่เป็นที่พอใจของผู้ขอผู้ทรงปัญญาย่อมไม่ขอเลย และก็มีวิธีต่างๆไม่เหมาะสมอีกผู้เรียกเคียงและโอภาสต่างๆนานาสารพัดซองขาวซองเขียวใช้แผนจัดการจัดงานขึ้นขายรูปขายเหรียญขายเทียนขายดอกไม้ผ้าไตรผืนเดียวขายวันยังค่ำผู้เขียนมีกิเลสมากในตอนนี้นึกคะนองอยากจะจับขว้างเข้าป่าต่อหน้าสังคมแต่ก็ไม่กล้าเพราะกลัวเขาจะฆ่าตายคาสังคม ถ้าจะกล่าวในเรื่องแสวงหาตัวงอที่ไม่สมควรแก่สมณะเพศยังมีอยู่อีกมากมายตั้งหลายร้อยหลายพันใน ย้อนคืนมาปลารภเรื่องศีลห้าและก็รวมลงมาเป็นศีลตัวเดียวเมื่อไม่ล่วงละเมิดแล้วทั้งห้าข้อก็ย่อลงมาหัวใจเป็นศีลตัวเดียวตั้งมั่นอยู่ในตัวเดียวเรียกสมาธิก็ได้รอบคอบอยู่ในตัวเดียวเรียกว่าปัญญาก็ได้จะว่าศีลอบรมสมาธิปัญญาก็ถูกจะว่าสมาธิอบรมศีลและปัญญาก็ถูกจะว่าปัญญาอบรมสมาธิและศีลก็ถูกเชือกสามเกลียวเกี่ยวโยงทรงความมั่นคงบรรจงไว้ที่แห่งเดียว อดีตอนาคตปัจจุบันเป็นสังขารธรรมตามธรรมชาติทรงตัวฝ่ายสังขารแล้วแม้จะมีการเกิดดับอยู่ในตัวแบบไม่รู้ตัวก็ตามก็ทรงสังขารธรรมอยู่ตามเคยเพราะว่าพระนิพพานไม่ได้มาเป็นมิตรและศัตรูและสังสรรค์กับธรรมสามการนี้แต่ประการใดถ้าปัจจุบันเป็นผู้เดินถูกไปในทางโลกุตระก็เป็นมรรคเป็นผลไปในตัวแต่ละชั้นแต่ละชั้นจนถึงอรหัตผลแต่อรหัตผลนั้นไม่ได้เชื่อมกับเหตุกับมรรคกับกรรมกับพืชเสียแล้วเป็นผลขาดตอนไม่ได้โยงมาจากใดๆทั้งสิ้นทรงอิสระเอกราช อดีตเวียนมาเป็นอนาคตเวียนมาเป็นปัจจุบันวนอยู่ไม่จบสิ้นใช่ไหมตอบว่าในธรรมะชั้นลึกซึ้งแล้วไม่ใช่ดอกอดีตก็ล่วงไปเสมอเสมอไม่ขาดวรรคตอนอนาคตก็ข้างหน้าตะพึดตะพือไม่ขาดวรรคขาดตอนปัจจุบันก็ทรงอยู่ตามหน้าที่ไม่ขาดวรรคขาดตอนเพราะเป็นธรรมคนละหน้าที่และก็เป็นธรรมคนละรสชาติด้วยเพราะอนาคตมีแต่บัญชีไม่มีตัวเงินใช้เลยอดีตก็เงินจ่ายไปแล้วมีแต่บัญชีปัจจุบันมีทั้งบัญชีมีทั้งตัวเงินพระนิพพานมิได้มาติดอยู่ในอดีตอนาคตและปัจจุบันอะไรให้คล้ายกับคนคุมนักโทษเพราะจบเกษียณในงานที่จะเฝ้าที่จะรักษาแล้วจิตธุระในอดีตอนาคตปัจจุบันก็ไม่มี ถามเน้นต่อไปว่าถ้าอย่างนั้นพระนิพพานก็ต้องสูญสิตอบว่าสูญหรือไม่สูญรสชาติของพระนิพพานแท้ก็ไม่ได้มายืนยันรับหรือปัดหรือปฏิเสธใดๆกับใครๆทั้งสิ้น ถามกระหน่ำต่อไปว่าถ้าอย่างนั้นก็อุเบกขาสิตอบว่าพระนิพพานมิใช่เป็นเปรตจะมาเฝ้าอุเบกขาอุเบกขวางอะไรอีกดอก ถ้าสำคัญตัวอยู่ในขณะจิตใดขณะจิตนั่นแหละคือชาติภพอุปาทานกรรมและผลของกรรมอันละเอียดอวิชชาก็ว่าโมหะจิตก็เรียกลูกโซ่เกี่ยวข้องกันก็เรียกวัฏจักรก็ว่าถ้าว่าถูกว่าวันยังค่ำก็ถูกถ้าว่าผิดว่าวันยังค่ำก็ผิดและการว่าไม่ว่ามันก็ไม่สำคัญอีกเพราะมันเป็นหลังจากของความจริงความจริงแล้วไม่ขึ้นอยู่กับว่าหรือไม่ว่าตรงกับคำว่าถ้าไม่ว่าอีกก็จริงอีกและเฉยอยู่ก็จริงอีก ความนึกคิดของเจตสิกธรรมฝ่ายจิตตสังขารเกิดเร็วแปรปรวนเร็วและดับเร็วมากแล้วก็จงรู้ตามเป็นจริงของฝ่ายปรมัตถ์คือไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขาเรียกว่ารู้ตามเป็นจริงในฝ่ายปรมัตถ์ไม่ต้องเอามาขัดแย้งกันกับสมมุติถ้าเอามาขัดแย้งกันกับสมมุติแล้วก็เท่ากับว่าไม่รู้สมมุติและก็ไม่รู้ปรมัตถ์อีกด้วย กลายเป็นเจ้าทิฏฐิมานะเพิ่มกิเลส นิมิตทั้งหลายมีอยู่สองประเภทประเภทที่ทรงเป็นรูปมีดินน้ำไฟลมที่ประชุมกันเป็นรูปคือร่างกายมีมนุษย์เทวดามารพรหมและสัตว์ที่มีวิญญาณครองสิงไม่ต้องปฏิเสธหรอกส่วนนี้ตานอกพอเห็นได้ส่วนนิมิตภายในเล่าที่เรียกว่านามนามังแปลว่าชื่อของนามมีเวทนาความเสวยอารมณ์สุขทุกข์อุเบกขาโสมนัสโทมนัสเป็นต้นเป็นหน้าที่ของสติปัญญาอันพอจะสังเกตและมองได้ตามอิสระของผู้ชอบสำเนียกปฏิบัติจะคัดค้านก็ไม่ได้อีกสิ่งเหล่านี้ย่อมอยู่ใต้อำนาจของสัจธรรมฝ่ายไตรลักษณ์จะเอามาเป็นเครื่องยืนยันเอาเป็นเอาตายว่าเป็นฝ่ายบริสุทธิ์ก็ย่อมเป็นไปไม่ได้เว้นแต่ทรงญาณอันหน่ายอันคลายหลุดพ้นจากความหลงของเจ้าตัวไปไม่ตีกลับไม่ขบฏคืนจึงจะเอาเป็นประมาณได้การสอนให้พิจารณามากๆติดต่ออยู่ไม่ขาดสายเพื่อให้ความหน่ายปรากฏเป็นสันทิฏฐิโกแจ้งชัดจึงจะได้ลงโอด้วยตนเองไม่ต้องหาพรรคพวกภายนอกเพื่อคะแนนเสียงเหมือนชาวโลกนิยมกันอันใดเลยจะเรียกว่าใจเป็นพยานใจก็ได้ไม่ผิดเลยจะว่าธรรมอันสมดุลด้วยพระปัญญาญาณให้การสืบสวนเจ้าตัวเองก็ได้ไม่ผิดอีกเลย การประพฤติพรหมจรรย์ไม่มุ่งในปัจจัยสี่เป็นเจ้าเจตนาเด่นชัดแล้วเฉพาะส่วนตัวส่วนใจก็ไม่มีกลมารยาสาไถแล้วการปฏิบัติก็ไม่มีปัญหาจะแซงเจ้าตัวมากและก็จะก้าวหน้าไปบวกคูณทวีให้สติปัญญาสูงส่งตรงไปไม่แวะไม่ยังไม่ลังเลไม่สงสัยเดินทางใจได้ไม่สุ่มเดา การท่องเที่ยวแห่งการนึกคิดก็คือนามธรรมนามธาตุนามขันธ์นามโลกนามสังขารนามทุกข์มีความหมายอันเดียวกันส่วนกิเลสสัมปยุตที่แฝงเข้าไปยึดถือเอาเป็นเจ้าของเป็นฝ่ายสอนให้รู้ทันก่อนฉากถ้ารู้ทันหลังฉากก็เรียกว่ารักษาแผลหรือเรียกว่าตามรอยเย็นของธรรมะฝ่ายอดีตแต่ก็ยังดีกว่าไม่รู้ตัวเสียเลยนี่หมายความว่าท่านผู้ยังไม่หลุดพ้นโดยสิ้นเชิงท่านผู้หลุดพ้นโดยสิ้นเชิงแล้วไม่ได้มีปัญหาแก่เจ้าตัวเจ้าใจเจ้าธรรมอันใดเลย ขอจบคำคำสอนของหลวงปู่หล้าเขมปัตโตแต่เพียงเท่านี้